สวัสดีครับ ผมเศรษฐพงศ์นะครับ จาก ซอฟท์สปูน นะครับ วันนี้ผมจะขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าของ ซอฟท์สปูน นะครับ เราได้รวบรวมคำถามจากลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ หรือผู้ที่สนใจที่มักจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับอาหารของเรานะครับ เนื่องจากอาหาร ซอฟท์สปูน เองเป็นอาหารบดละเอียด แล้วก็เหมาะสำหรับผู้มีปัญหาในการเคี้ยว แล้วก็กลืนลำบาก ค่อนข้างใหม่สำหรับสังคมผู้สูงอายุในบ้านเรานะครับ ดังนั้นจึงขอโอกาสนี้ในการแนะนำสินค้านะครับ เริ่มต้นผมจะให้ดู ในส่วนของบรรจุภัณฑ์ลักษณะของสินค้าที่ท่านจะได้รับเมื่อเราจัดส่งไปถึงท่านนะครับ โดย บรรจุภัณฑ์ตอนนี้จะมีอยู่สองลักษณะนะครับ ก็คือแบบกล่องสี่เหลี่ยมและกล่องกลม โดยที่กล่องที่เราใช้เนี่ยนะครับ จะเป็น พลาสติกฟู้ดเกรดทนอุณหภูมิสูงและทนแช่แข็งได้นะครับ สามารถนำไปแช่แข็งแล้วก็นำไปนึ่งหรือเข้าไมโครเวฟได้อย่างปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกังวล สินค้าเราจะส่งไปในรูปแบบของอาหารแช่แข็งนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านได้รับสินค้านะครับ สินค้าต้องอยู่ในสภาพแช่แข็งนะครับ แล้วก็มีซีลพลาสติกหุ้มไว้เพื่อป้องกันการเปิดระหว่างทางนะครับ แล้วก็เรื่องของอนามัยนะครับ แล้วก็จะมี สติกเกอร์บอกชนิดของสินค้าให้ท่านทราบนะครับว่าเป็นอาหารเมนูใดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะให้ดูนะครับว่าหน้าตาข้างในเป็นยังไง ขออนุญาตแกะตัวแซลมอนย่างซอสเทริยากินะครับ พลาสติกที่ใช้ก็จะเป็น ฟู้ดเกรดเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องความปลอดภัย อาหารข้างในนะครับ อาหารจะเป็น frozen นะครับ ตัวเนื้ออาหารจะมีการปั้นรูปทำให้ดูน่ารับประทานนะครับ ซอสเองก็มีการปรับความข้นหนืดเพื่อให้เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาเรื่องการกลืนนะครับ ตัวอย่างของอาหาร หน้าตาอาหารเมื่อท่านได้รับ ก็คืออาหารที่แช่แข็งมายังไม่ได้นึ่งนะครับ จะมีลักษณะแยกระหว่างชิ้นเนื้อ แล้วก็ตัวของน้ำซุปนะครับ เนื้อก็จะใช้เนื้อ ตามธรรมชาติตามเมนูนั้นๆนะครับ เนื้อกุ้งเนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ ส่วนของผัดไทยที่เป็นเมนูยอดนิยมอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็บดละเอียดเช่นกันนะครับ แล้วก็ลักษณะกล่องอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ก็จะมีเป็นบางเมนูที่ส่งใส่กล่องสี่เหลี่ยมไปนะครับ อย่างเมนูเป็ดย่าง น้ำพริกกะปิปลาทู ไก่อบ ข้าวมันไก่ เมนูพวกนี้จะใส่กล่องสี่เหลี่ยมไป เพราะว่าจะมีในส่วนของผัก เคียงไปให้ด้วย แล้วก็อย่างยกตัวอย่างข้าวมันไก่นะครับ ข้าวมันไก่ก็จะมีส่วนของข้าวมันที่เราบดละเอียด มีส่วนของเนื้อไก่ แล้วก็ ตัวน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ ซึ่งก็มีการปรับความข้นหนืดด้วยเช่นกัน จะช่วยลดอาการสำลักของผู้มีปัญหาการกลืนนะครับ ในส่วนของ อาหารทั้งหมดนะครับบดละเอียดทุกเมนูแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความเผ็ดหรือ ความเผ็ดร้อนระคายเคืองนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่พริกลงไปในอาหารของเรา เพื่อให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะครับอ่ะเรามาดูตัวนี้ผมจะแกะ น้ำพริกปลาทูให้ดูนะครับ ตัวน้ำพริกปลาทู อ่ะได้แล้ว นะครับ ก็จะมีส่วนของเนื้อปลาเป็นเนื้อปลาทูนะครับปลาทูทอด แล้วก็เป็นส่วนของผักต้ม นะครับ แล้วก็ตัวน้ำพริกที่อยู่ในถ้วยนะครับ น้ำพริกก็ไม่เผ็ดนะครับ ไม่ได้ใส่พริก ท่านผู้สูงอายุสามารถรับประทานได้ไม่ต้องกังวลนะครับ อาหารของซอฟท์สปูนทั้งหมดนะครับ สามารถ นำไปอุ่นด้วยวิธีการนึ่งหรือเข้าไมโครเวฟก็ได้นะครับ สินค้าที่ส่งไปจะมีคู่มือการอุ่นอยู่ในกล่องแนบไปให้ท่านทุกครั้งที่ส่งไปอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวล เรื่องของมาตรฐานของอาหารนะครับ เราใช้มาตรฐานตามอุตสาหกรรมอาหารนะครับ อาหารนะครับเราใช้กรรมวิธีการ shock freeze นะครับ ก็คือลดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็วจากอาหารที่เราปรุงสุกใหม่บดละเอียดปรุงสุกใหม่แล้วเราก็นำเข้าเครื่อง blast freezer นะครับ เป็นเครื่องมือ สำหรับอุตสาหกรรมอาหารแช่แข็งนะครับ เป็นการเป็นมาตรฐานที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารในประเทศไทยเลย แล้วก็โรงงานของเราเองก็มี อย.มีใบอนุญาต อย. จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี ตามมาตรฐานนะครับ ดังนั้น ทุกท่านไม่ต้องกังวลเรื่องของความสะอาด แล้วก็เรื่องของการควบคุมคุณภาพของสินค้านะครับ อาหารของ ซอฟท์สปูน เองนะครับ เรามีความพิถีพิถันในการผลิตนะครับ ตั้งแต่มาตรฐานการผลิตบรรจุภัณฑ์ที่ใช้นะครับ แล้วก็เนื้ออาหารลักษณะของอาหารที่ท่านได้รับนะครับ ทุกอย่างเราควบคุมเพื่อให้ออกมาดีที่สุดนะครับสำหรับ ผู้สูงอายุสำหรับคนที่ท่านรักนะครับ ซอฟท์สปูน นะครับ เป็นอาหารนุ่มบดละเอียดนะครับ เหมาะสำหรับผู้มีปัญหาการเคี้ยวและกลืนลำบาก โดยที่ยังคงรสชาติของอาหารที่ท่านคุ้นเคยทำให้เกิดความสุขของการรับประทานอาหารขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซอฟท์สปูน นะครับ เพราะอาหารคือความสุขครับ